ก็มีความยินดีนะครับที่วันนี้ได้มา รับฟังข้อคิดเห็นของท่านสมาชิกทั้งสองฝ่ายฝ่ายรัฐบาล นะครับแล้วก็ฝ่ายค้านด้วย นะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะมาตอบข้อสงสัย นะครับหรือว่ามีประเด็นไหนที่ยังไม่ชัดเจนนะครับรัฐบาลก็พยายามตอบผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างนะครับผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านในที่นี้ พร้อมที่จะชี้แจงนะครับจากการที่เราทำงานมาหกเดือนนะครับแล้วก็ มีการอนุมัติเรื่องงบประมาณไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราเองเราเองเราก็มั่นใจครับว่าเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส เอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ เรื่องของการ ที่เราไปมีตัวตนในเวทีโลก นะครับ แน่นอนครับพวกท่านก็บอกอยู่แล้วผมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับแต่ว่า ก็ขอชี้แจงนะครับว่าจากสิบกว่าครั้งนี่ก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ เป็น เรื่องที่เราควรต้องไปนะครับเป็นเรื่องของอาเซียนนะครับเป็นเรื่องของประจำที่มีการประชุมประจำกันอยู่แล้วแล้วเราเองเราก็เป็นน้องใหม่นะครับเป็นผู้นำที่เพิ่งได้รับการเข้าสู่ตำแหน่งก็ต้องมีการไปพบปะพูดคุยแล้วก็ไป แลกเปลี่ยนนโยบายซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้ประเทศไทยมีตัวตนในเวทีโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ World Economic Forum เองที่มีขึ้นในเดือน มกราคมที่ผ่านมาเราไม่มีผู้นำเดินทางไปสิบสองปีแล้วครับสิบสองปี นะครับ มีที่แต่ละอันก็เต็มไปด้วยคุณภาพเต็มไปด้วยขั้นตอนต่อไปที่เราสามารถนำมา ให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ทุกคนได้นะครับนะครับแต่ว่า ต้องใช้เวลาครับ เราเพิ่งเข้ามาทำจัดการประเทศแค่เป็นแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกท่านทำงานหนักรัฐมนตรีทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเกิดท่านมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆก็ยินดีรับฟังครับถ้าเกิดมีข้อกล่าวหาอะไรก็ขอหลักฐานขอเหตุผลมานะครับ